อ่ะหลายคนถามว่าเมื่อไหร่คุณอนุวัฒน์จะไปเที่ยวจริงสักทีหนึ่ง <laughs> หนึ่งพฤศจิกายนเป็นต้นไปเราจะเที่ยวจริงนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเที่ยวทิพย์กันก่อน
เที่ยวทิพย์นานแล้ว ค่ะค่ะ ค่ะ
ถามคุณช่อฟ้าคุณนิชาลีคุณผู้ชมเคยกินหอยเม่นไหมครับ
ค่ะ เคยกินแบบของญี่ปุ่นนะคะ
เคย
อ่า
อ่า
วันนี้เป็นรสชาติแบบไทยๆหอยเม่นของไทยรสชาติจะแซ่บขนาดไหนนะฮะไปติดตามอนุวัตจัดให้เลยครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย Hilux Revo จี อาร์ Sport ใหม่ Let's Your Ultimate Ambition หอยเม่นสัตว์ที่หลายๆคนหวาดกลัวเวลาว่ายน้ำแต่กลับกันนะครับพวกมันก็กลายเป็นของดีมีมูลค่าสำหรับผู้ที่ชอบเปิดพิสดาร เข้าหาและกินไข่หอยเม่นกันยังไงอนุวัตรับไปจัดให้ครับ ป้าติ๋มจากครัวลุงป๊อจังหวัดชุมพรรอจนน้ำทะเลลงแล้วก็พาผมนั่งเรือออกไปไม่ไกลจากฝั่งหาจุดที่หอยเม่นชุกชุมแกเตือนนะครับว่าอันตรายอย่าให้หอยเม่นตำเพราะตัวแกเองเนี่ยก็โดนตำจนเป็นรูสามรูใต้เท้ามาแล้วครับ อ้าวอย่างนี้ถ้าสมมติว่าผมโดนตำเนี่ยก็เอาไม่ออก แล้วทำไงอ่ะ
คุณก็ทนไป
คนปวดไปเหรอ ปวดไปกี่วันอ่ะ
ไอ้นี่นะครึ่งเดือนกว่าแล้ว
คนภาคใต้บางกลุ่มโดยเฉพาะคนที่อยู่ตามเกาะอย่างเช่นเกาะสมุยจะรับประทานไข่หอยเม่น การหาก็มักจะหาช่วงน้ำลงเพราะว่ามองเห็นง่ายจับง่ายครับ เจอแล้วการจะจับต้องใช้อุปกรณ์ที่ชื่อว่ามือเหล็กในการตักหอยเม่น น้ำลงมากจึงต้องระวังเพราะว่าหอยเม่นกับเท้าอยู่ห่างกันนิดเดียว พูดไม่ทันขาดคำครับพี่เขาโดนเข้าให้แล้ว
ถูกแล้ว โอ้เอามาแล้วเนี่ยมาเดี๋ยวลงแล้วดิ
ทำไมนะตีโดนเลยนะ
โดนเม่น
เอาตายแล้ว นี่
มันแป๊บๆครับ
มันแป๊บๆคือปวดเหรอฮะหรือว่า
แมงป่องเคยโดนไหม
เหมือน
ตะขาบเคยโดนไหม
เหมือนเหมือนแมงป่องเหมือนตะขาบอะไรอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ครับผมเหมือนตะขาบ
โอ้โห
โอ้
อันนี้ก็
เยอะ
อันตรายเลยพี่
ใช่ครับ
ภารกิจนี้เสียวขามากเป็นพิเศษ
โอ้ ไม่ต้องใส่ใช่ไหม
มา
อืม
ต้องลอยตัวแบบนี้เพื่อป้องกันไม่ให้เท้าถูกหอยเม่นด้านล่างมือหนึ่งพี่เขาก็จะเกาะเรือเพื่อช่วยพยุงตัวตาก็ต้องคอยสอดส่องมองหอยเม่นใต้น้ำ เมื่อเจอหอยเม่นแล้วก็ใช้เจ้ามือเหล็กนี่แหละครับค่อยๆตักขึ้นมาบนเรือ ต้องเลือกหอยเม่นที่มีขนาดใหญ่เท่านั้นเห็นพี่เขาทำไปแล้วคราวนี้อนุวัตจัดให้บ้าง ตาต้องมองหาหอยเม่นนะครับเท้าก็ต้องระวังเมื่อเจอแล้วช้อนขึ้นมาเลยครับ ทำแบบนี้จนกว่าจะได้หอยเม่นตามที่ต้องการ ขั้นตอนต่อจากนี้สำคัญครับเพราะว่าเราจะได้รู้แล้วว่าเขากินหอยเม่นกันยังไง ถุงมือก็ต้องหนาผ้าที่จับก็ต้องหนาเทียบเท่ากับผ้ากระโปรงนักเรียนสมัยก่อน
เอาน้ำใส่กะละมัง
อันนี้คือคือคือไข่มันเหรอฮะ
ไข่มัน
อ๋อไข่เม่นหน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ ขออนุญาตนะครับ อ๋อไข่เม่น นี่แหละครับหน้าตาของไข่หอยเม่นต้องล้างทำความสะอาดเอาเฉพาะไข่อย่างเดียวเท่านั้นแต่ระหว่างถ่ายทำฝนเนี่ยก็ตกลงมากลายเป็นอุปสรรคสำคัญของการทำงานครั้งนี้ เมื่อฝนหยุดแล้วป้าบอกว่าถึงเวลาสำคัญแล้วครับเพราะว่าผมต้องลองกินไข่หอยเม่นสดๆเหมือนคนเกาะทางภาคใต้ ต้องจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แม่กินก่อนป้ากินก่อนป้ากินให้ดูก่อน
กินกินไม่ตายไม่ตาย
อืม
แม่ รสชาติบอกไม่ถูกถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นเป็นสินค้าราคาแพงพอสมควรนะครับ บางคนนิยมเปิบกันแบบสดๆแต่บางคนชอบรับประทานแบบสุกๆทำได้หลากหลายเมนูทีเดียวครับ นี่คือไข่หอยเม่นที่ย่างแล้วรสชาติก็แปลกแตกต่างกันออกไป ทำเมี่ยงไข่หอยเม่นก็ได้ครับ เมนูที่คนนิยมรับประทานมากที่สุดน่าจะเป็นยำไข่หอยเม่นใส่เครื่องยำคลุกเคล้าให้เข้ากันทำได้ทั้งแบบยำสดๆหรือว่าไข่หอยเม่นทอดนำมายำก็อร่อยดีนะครับ นี่ถือเป็นอาหารและก็ภูมิปัญญาของชาวบ้านที่นานๆจะได้กินสักครั้งหนึ่งธนาธนวงศ์ภาพมุมสูงชวันคำหอมถ่ายภาพอนุวัตจัดให้สวัสดีครับ อ้าวหลายคนถามว่าแซ่บไหมคุณหนุ่มอร่อยไหมอร่อยฮะ
ค่ะ อืม
พอนำมาทำเป็นอาหารแล้วก็มันยิ่งมันกรอบมันอะไรอย่างเงี้ยอร่อยฮะ
ค่ะ อืมสำหรับเมนูนี้ใครๆก็อยากกินทีมงานก็อยากกินนะคะ
อ่า
น่าชิมมากเลย